อ้าว สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการนะครับ ที่จะปิด firewall ของเครื่องแม่นะครับ ที่จะปิด firewall ของเครื่องแม่เพื่อให้เครื่องลูกสามารถเชื่อมเข้ามาได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไปปิด firewall ก่อน พิมพ์ในช่องค้นหาตรงนี้ด้วยคำว่า fire F I R E ครับ ตรงนี้ครับ Windows Defender Firewall ตรงนี้ครับ เรียกเข้าไปครับ ตรงนี้คุณต้องให้เป็นสีแดงทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติมันยังเขียวอยู่ให้คุณตรงนี้ครับ Turn Windows Defender Firewall on or off ตรงนี้นะฮะ เลือกตัวนี้เป็น off ให้หมดครับ เป็น turn off turn off ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็มาเช็ค Notification อีกนิดนึงนะครับ เช็คอีกที่นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ปิดตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ Antivirus นะครับ ตรงนี้นะฮะ Antivirus นะครับ คุณสามารถคลิกได้จากตรงนี้ฮะที่เป็นเครื่องหมายรูปโล่ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วบางครั้งมันมันดูเหมือนมันปิดแต่ความเป็นจริงมันปิดไม่หมดนะครับ คุณต้อง manage setting มันจะมีตัวหนึ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ก็คือ real time protection ตรงนี้นะครับ ปิดไปก่อนครับนะครับ หลังจากนั้นเรียบร้อยครับ มันจะมีตัวเตือนขึ้นมาหนึ่งตัว หลังจากนั้นนะครับ เครื่องลูกนะครับ เครื่องลูกให้เอาเลข ไอ พี จากเครื่องแม่ เลข ไอ พี จากเครื่องแม่หาได้ตรงไหน ไปที่หน้าแรกของโปรแกรม นี่ครับ เลข ไอ พี ของเครื่องแม่นะครับ เอาเลข ไอ พี ตรงนี้นะครับ ไปใส่ใน ยู อาร์ แอล เบราว์เซอร์ของเครื่องลูก โดยที่เครื่องลูกไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรม L T A C สามพัน เวอร์ชันสี่ นะครับ เอาไปใส่ยังไงนะครับอ่าทีนี้ผมขอจะไปที่เครื่องลูกนะฮะ ผมจะขอไปที่เครื่องลูกนะครับ เครื่องลูกครับ คุณเปิดเบราว์เซอร์มาหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ตรงนี้ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า เมื่อกี้ของผมจุดห้านะครับเนาะ colon แปดสิบห้า นะครับ colon แปดสิบห้า นะครับ โปรแกรมจะเรียกไปที่เครื่องแม่แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมจำเลขผิดไหมนะครับ โปรแกรมก็จะเรียกไปที่เครื่องแม่ อ่าจุดสิบห้าโทษทีนะครับ ตกไปหนึ่งตัว เอาใหม่ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบห้า colon แปดสิบห้า ปึ๊บ ครับผม นี่คือเครื่องลูกวิ่งเข้าถึงเครื่องแม่ได้นะครับ ทีนี้บางครั้งปิด firewall แล้วส่วนเครื่องลูกแล้วยัง connect ไม่ได้ คุณต้องมาเช็ค status ตรงนี้ฮะว่า Wi-Fi เนี่ยเป็นตัวเดียวกันไหม อยู่ในเครือข่ายเดียวกันไหม เช่น ต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันไหมเราเตอร์ตัวเดียวกันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องไปไล่เช็คนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ